โอ้ยอะไรมันจะหวานชื่นลื่นอุลากันขนาดนี้ทักทายสวัสดี FC เบนซ์เทพบอลทุกท่านครับกลับมาเจอกับเบนซ์เทพบอลวันเสาร์ห้ามเหงากันโดยเด็ดขาดครับเสาร์ที่ 19 เมษายน 2568 ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับทัศนฟุตบอลเมื่อวานนี้ที่ได้จัดวางไว้ให้ทั้งในหน้าช่องที่ได้จัดวางไว้ให้3ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องแยกเน้นแยกเต็งการันตีผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวกน่าจะหวานชื่นลื่นอุลากันพอประมาณครับ3คู่3ทีมเมื่อวานนี้ที่จัดวางไว้ให้ในหน้าช่องหวานไปถึง2และโดนหารหูไป1คู่ครับคู่ที่หอมหวานจะประกอบไปด้วยเบอร์รี่สปอร์ติ้งลิสบอนส่วนหูหาย1ข้างจะเป็นทางรองโบลุมสปอร์ที่เจอกับกาลาตาสลายหน้าช่องให้3บวกลบคูณหารกันแล้วยังหวานชื่นลื่นอุลากันเหมือนเช่นเคยครับดีอกดีใจกับทุกท่านที่ตามกันไปด้วยครับหน้าช่องยังหวานจัดหวานเจี๊ยบหวานขนาดนี้อยู่ในครอบครัวเทพบอลของเบนเทพบอลจะไปเหลืออะไรครับเดี๋ยวขึ้นผลงานให้ดูเนี่ยตามนี้เลยครับทั้งของเบนเทพบอลของเบนเทพบอลไม่ว่าจะเป็นตัวซุปเปอร์ VIP ตัว VIP 1 VIP 2 มาครบทุกตัวจับ3ตัวชุด VIP มาใส่ในชุดคอลเลกชัน3หวานเจี๊ยบเลียบทางด่วนยังไม่หมดแค่นั้นทั้งในของเบนเทพบอลและทีมงานเทพบอลครับตามที่เห็นในวิดีโอที่ขึ้นให้เลยครับนี่คือบรรยากาศและผลงานในกลุ่มเทพบอลปรบมือให้กับผลงานตัวเองหน่อยครับ มันช่างยอดเยี่ยมจริงๆครับวันนี้ไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลแล้วน่าสนใจมากครับคัดสรรมาให้หน้าช่องกันก่อน3ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักจะโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกทั้ง3ทีมเลยครับก่อนที่จะไปรับฟังรับชมใครอยากเข้าหมู่บ้านใครอยากได้ผลงานดีๆใครอยากได้แนวทางก่อนใครแนะนำปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ FC ทุกท่านครับจะเจอประตูสู่ความสำเร็จอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้อย่าลืมเข้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอโฟกัสที่คู่แรกกันก่อนเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามกูดิสันปาร์คคิกออฟเวลา 21:00 น.เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับโจทย์และตลาดหลักทรัพย์เขายกให้กับซิตี้ครับวันนี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่เปิดมาต้องบังคับชนะเอเวอร์ตันสถานเดียวค่อยจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะบุกมาเบียดชนะเก็บ3แต้มเพื่อยังลุ้นพื้นที่ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันครับก็ต้องบอกว่า ผลงานและฟอร์มการเล่นทั้งเอเวอร์ตันและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เอเวอร์ตันในช่วงที่ได้เดวิดมอยกลับมาผลงานค่อนข้างที่จะเข้าล่องเข้ารอยในบ้าน4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยแต่ก็ไม่ชนะใครเหมือนกันเพราะในบ้านในกูดิสันปาร์ค4เกมหลังสุดเสมอทั้ง4เกมเลยบวกกับช่วงที่ผ่านมาถ้าวัดถึงคุณภาพเกมลุกดีๆต้องยกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับเพราะ5เกมหลังสุดรวมทุกรายการไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ3เกมและเสมอ2เกมเกมนัดล่าสุดคุณภาพเกมลุกดุดันซะเหลือเกินคือการเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไปถึง5-2 วัดกันโดยภาพรวมเจาะลึกลงในกระแสต่างประเทศแล้วแนะนำเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนแต่เปิดมาสวยจะจัดและสวยมากๆมองกันต่อลุยกันต่อในคู่ที่2ยังอยู่ที่เวลา 21:00 น.ที่สนามลอนดอนสเตเดียมครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดลำดับที่17จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันบ๊วยของลีกณปัจจุบันด้วยโจทย์และตลาดหลักทรัพย์เปิดมาวันนี้เวสต์แฮมเล่นในลอนดอนสเตเดียมต้องเปิดบ้านบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆถ้าชนะได้อย่างเดียวยกเย้าเจ้ากันไปสำหรับโจทย์ที่เปิดมาบวกกระแสและอัลกอริทึมที่เปิดมาแบบนี้เบนซ์ยังมองว่าด้วยเกรดฟุตบอลเวสต์แฮมศักยภาพทีมศักยภาพนักเตะบวกกับขุมกำลังในเชิงลึกบวกกับการเล่นในบ้านวันนี้ต้องการที่จะเก็บ3แต้มแน่ๆเบนซ์แนะนำเชียร์ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้การันตี 100% แล้วว่าพวกเขาตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพอย่างแน่นอนผลงานโดยภาพรวมไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้าวัดกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของแกรมพอตเตอร์5เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ชนะใครมาเลยเหมือนกันเป็นการเสมอ2เกมและแพ้ไปถึง3เกมส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตัน5เกมหลังสุดรวมทุกรายการหรือในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอานับไปถึง10เกมกันเลยก็แล้วกันของเซาท์แฮมป์ตันไม่ชนะใครมาเลย10เกมแพ้ไปถึง9และเสมอ1เกมเท่านั้นนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่ามา0-3 ขวัญกำลังใจแรงจูงใจนักเตะเซาท์แฮมป์ตันน่าจะทำใจไว้แล้วว่าต้องตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพแต่เจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมต้องการที่จะเก็บ3แต้มมาแนะนำเชียร์ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเกรดฟุตบอลดีกว่าศักยภาพทีมดีกว่าขุมกำลังในเชิงลึกดีกว่าเชียร์ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดสวยจะจัดและสวยมากๆปิดท้ายคู่ที่3สวยๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่รอบวันดึกครับคิกออฟเวลา 23:30 น.ที่สนามวิลล่าปาร์คครับแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลเป็น2ทีมตอนนี้กำลังแย่งพื้นที่ยุโรปกันอยู่ครับด้วยโจทย์วันนี้เขายกให้กับเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเปิดมาเหมือไหนเหมือกันเหลือบนิวคาสเซิลอยู่เล็กน้อยครับสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำกัดฟันเชียร์แอสตันวิลล่าในบ้านวันนี้ครับคิเลจริงๆจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย เพราะต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันครับทั้งแอสตันวิลล่าและก็นิวคาสเซิลตอนนี้กำลังแย่งพื้นที่ยุโรปกันอยู่ตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่ลำดับที่ 7 คะแนนเท่ากับเชลซีที่ลำดับที่ 6 ส่วนนิวคาสเซิลตอนนี้กระโดดขึ้นมาอยู่ลำดับที่ 3 มามองผลงานและภาพรวมกันหน่อยเบนยังมองว่าบอลคู่นี้เจอกันมาเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเพราะณฤดูกาลนี้เจอกันมาในบ้านนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คเป็นทางนิวคาสเซิลที่ชนะแอสตันวิลล่ามาได้3-0 ผลงานในภาพรวม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก็ดีมากๆเลยแอสตันวิลล่า 5 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 4 และก็แพ้ 1 เกมเกมที่แพ้คือการบุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนนิวคาสเซิล 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะรวดทั้ง 5 เกมเลยวัดกันด้วยคุณภาพแนวรุกดีทั้งคู่นัดนี้เป็นเกมที่สูสีต้องวัดกันที่คุณภาพเกมรับเชื่อว่าด้วยโจทย์และเปิดมาแบบนี้แอสตันวิลล่าในบ้านเสียงเชียร์จากแฟนบอลดูดีกว่าแรงจูงใจดูเหนือกว่าเหมือนกันแนะนำเชียร์ที่วิลล่าในบ้านวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเผลอๆอาจจะเบียดชนะก็เป็นได้แนะนำเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าครับนี่คือ 3 ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องประกอบไปด้วยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ด แอสตันวิลล่าย้ำอีกเช่นเคยครับแยกเน้นแยกเต็งการันตีผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวกตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้แนะนำพี่ๆ FC ท่านครับเปิดใจแล้วตามเข้ามาปัดขวาไปได้เลยอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ FC ท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จแล้วไว้กลับมาเจอกับเบนเทพบอลคนนี้คนดีคนเดิมใหม่ในวันถัดไปเข้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น